ม
เอาเจ้าเครือแต่ก็ตุ้ย
อ่าพี่น้องเอ้ยอ่าเบิ่งไปนำกัน
คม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 อะไรเนี่ยนะ
น้ำข้างใน
อืม
เอาแต่ละครั้งนี้บ่ได้เฮ็ดคานบ่ซั่นก็
เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดบ่ยังเฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดที่เล่น ตอนแรกมันเป็นของผมแหละ
โอ้
เป็นที่ที่ตัวนี้แล้ว
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
เพราะว่ามัน
โอ้
เขาเขาไปตัดตัดเป็นกับพี่กับเป็นก่อนนะนะ
โอ
ตั้ดตัดหลายก็เสียเป็นหลาย
สูตรเพิ่นแนวนี้นี่เนาะ
อืม เฮ็ดสามข้างก่อนติ
เฮ็ดสามข้าง
<laughs>
ตัวนั้น
สมมุติเราโย่ไปไปตัดแป้งใส่ห้องมันเสียแป้งปกหลายเนี่ย
อ๋อแม่นๆๆเนาะเออ
อืม
เหตุผลของเพิ่นคือสิ่งนี้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่นี่ผมคิดว่า มันสิเทรวดไปฮอดพุ่นเลยบ่ว่า ว่าที่ อ่าพื้นนะ
เลือดไปหดพอเลยเนาะ
แม่น
คือกันเนี่ย เราได้ไป
เราเราไม่ตุ๊ก
อืม อ่ะไปเอาเนาะ
ที่ตรงวงของเรา
เออเทแล้วบาดนี้เนาะลงเรียบร้อยแล้วบ่ตีไม่แบบตีคานน่ะ อืม พร้อมเทบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปถึงสามเลย
รุ่นนี้งานเหมา น้องถั่วใช่น้องถั่วกูเห็นน้องถั่ว
ไปพบไปปัด
อืม
ไม่เห็นมัน ช่วยครบมาแล้วก็แล้วนะ ผมโมอยู่นะผมโมบ่ครบ ไปไปไป
ครบแล้วมันถึงตัวเขาเถอะ เอาไปแล้วเราว่าเวียกมันก็แล้ว แล้วก็อยู่แล้วแล้วก็
ยังไง ตักบาตรมันจะนำแล้วก็ เก้าโมงสิบโมงมันจะได้มา
อืม
มันก็เนาะ มันอยู่แล้วเราตักบาตรแล้วสามโมง ไปเยี่ยมยามบ่ เยี่ยมยามยามสามพุทธบ่
ฮะ
เอาไปตามข่าวข่าวสามพุทธบ่ ว่าอ้ายเป็นยังไง
ถามอยู่ถามแล้วมื้อเช้านี้เพิ่นเล่าให้ฟัง
อ้ายคิง อ้ายพวกเรานะ
แบบเจ้ากับน้องถั่วนี่แหละบ่เนาะ นี่นี่ตักสิขู่นี่โลดกี่นี่
วอด มีอย่างตัว
<laughs> อ้าวสองสองขู่เต็มสองขู่เต็มมาจากนี่
ยอก็บอกให้
บ่ได้
<laughs>
เต็มครับ โอ้ยย่อบ่ขึ้นได้เต็ม
อืม เอาบาดนี้ อ้อมลุยพี่น้องไอ้เนาะ
ล้างผูกอ่ะ
อืม
นี่นะ ยืนล้าง
เออ
ตักเทละสามแบบนี้ เฮ็ด ปึ๊บ
เป็นบวบทั้งรถ
ดูตัดเนาะ
อืม
พอกัน เอ๊ะ ตกรอดไปก่อนอ่ะ รอด
เออ
ก็ งงง คานเขาเนาะมันคาน คาน เทปูนใส่
อืม
อยู่บ่อยู่กับบ่จ๊ะ
เบิ่งกันพี่น้อง รอดคือบ่รอด <laughs> คันบ่รอดนี่ เห็นไหมเดี๋ยวเพิ่นนั่งอยู่นี่
อยู่บ่อยู่นะ
ยังรอด
เทปูนใส่ก็เป็น
ว่ายังรอดหลายกว่า
อืม
นำบุญรอด
<laughs> ยิงแขวก็จุ้ยอยู่บ่จักเนาะ <laughs>
แต่บุญรอดเนาะ
ยากก็ยังสิโบกอยู่ ยังสิสาบอยู่ คอยหับเมาเลย
อืม
ยิ้ว อืม
ทางหน้าออกลายดีทางนี้นี่ บ่
พูดแล้ว
อ่า
มันแล้ว
เดี๋ยวก็
เออเห็นอยู่
อืมหาฮะหาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลงก่อน
อัดก่อนเนาะ
ตัวนั้นมันออกวะ นี่บ่
ขาดดิ นี่
อืม เอาหน้ามา
ที่นี่มันครบก็ได้ติดตาม
รอบแรกนะ ไล่ช่วงมันมั่งแบบโอ้โห พูดแล้วนี่แหละ
ไปก่อนก่อน
อืม <laughs>
ไปที่เองก็
เออ
เดี๋ยวเราจะใช้ว่าไปให้
โอ้ยเฮาก้อยนี่ เตียว
อ๋อหมดแล้ว
นี่ตัวนี้อีกนี่บังห่างได้ดีจังล่ะ
มันล้นหมดหลายพวก
ค่อยว่า จังไดก็มีรอดตัวนี้นี่ อันเจ้า
ล้นไปก็ได้
เจ้ามาอัดก่อน
ตักเอา ได้นะ
ได้บ่
ว่างก็ดีพอยังเคยเทเนาะ
บ่แท้
โอ้
เอาลองเบิ่งซะ
มันหอมมันออกออกอยู่ออกลงออกออกออกใช่ ออกกับป้ามันแห้งจะเราก็ต้องเท
อืม แล้วแต่สร้างได้ตัวนี้เนาะ
แต่ก็สร้าง สู่ฉาก
น้องเคยกับลุงพี่น้องเนาะ หับเมาห้องน้ำน้องไม้
ถ้าเฉียบโจ๊กมาเลย
ใช้จอย จอยมาใช้อีกบัด เอ้ยน้องหลาคิดฮอดน้องจ้อยแห้งแล้ววะ ใช้เสียมจกเฮาได้จ้อยวะโอ้ย
มาอยู่ในดิน เอ๊ะ อีกริ
อืม
อยู่เนาะ
อืม
เนาะเฮ้ย
สู่คนบ่
อยู่หน้าเป็นคนสั่งออกมา
ข้างใน
อ่ะ
อืม
อยู่ มาอยู่กับไอ้รับยู
ร้อยเนาะ
ฮะ
ร้อย ใส่กี่ร้อยเนาะ
อืม
เรือบ่สิบ่อยู่
พอหรือบ่พอสามคานต่อสอบเนาะ
บริสุทธิ์เขาแปลกแล้วใช้
อืม
ต้นหัวต่ำหนักบอก
อืม
โตคือ อยู่อ่ะ
เอาเสียเขาแต่ญาติแล้วดังก็กู้
อืม อืม
ถามข้าวกินน้ำบ่
งานก็แล้ว
โอ้ยฮอดบ่ายโมงแล้ว
เออพ่อพ่อ
โอ้ยนี่ สองโมงแล้ว
คือคือคือมาทำยา
บ่ยากบ่เสิร์ฟโตกัน สองโมง
แน่
อ่า ห้าสิบแล้ว
ทางนี้เบะเลยได้แม่นบ่บ่แม่นติ
อยากกินข้าวกัน
สาวยังเบะ
กินน้ำ
ทางนี้ออกเลยที่ทางนี้นี่
เฮ้ย
น้องละ ทางนี้มันหยะแล้วนี่
แซ่บบ่นัว
อะไร
แม่นบ่
บ่โบดนะ
อ๋อ นะมันมีกระดาษห้องอยู่
เออเขาก็ได้เขาก็ได้ว่ามันหยะออกซะแล้ว
อยู่ในน่ะ บ่ ตกใจก็เรา ที่แนวแล้วคุณจะไหวแนวอยู่
ก็ย่านเจ้าได้เทใหม่ฮะดอก
ไว้เทวะสิ ไว้กายเส้นของเขาเด้อ
อืม
แม่ดิ
โดย
เนาะ เคยเห็นอยู่บ่
เคยเห็นอยู่ เห็นน้ำพอ
เนาะ อืมช่างละว่านี่เนาะบ่ชม
เนาะ อ่า
ช่างเลยนี่น่ะ
เคยเห็ดเห็ดผสมปูนซื้อๆเออ้
บ่ โอ
ถ้าจะให้เพิ่นมาคุดบ่
แม่น
เออ
บ่คำว่าช่างนี่ มันขาดคนอยู่นะคือสิว่าดิ
ขาดคนบ่
แม่นพี่น้องเอ้ย
อืม ว่าบ่ส่งเราหับงานกับน้องหล่าแล้ว
เออนั่นแหละ
ลุงกับน้องเคยเขาหับแล้วเราว่า
เราต้องต้องเคยครับแล้วเนาะ
แม่น
อ่าพูดกับปันกันเนาะ
บ่อยากญาติเพิ่นแม่น จ้อยพด อันเพิ่นได้ สองพันหนึ่งพุ่นน่ะ จ้อยพดข่อยเอา หนึ่งพันห้าร้อย เพิ่นให้เพิ่นคนละ สองร้อยห้าสิบว่ะ
พอแห้งแล้วเนาะแบบนั้นเอ้ย
แล้วเอาว้าวเขาได้ว่าเฮาเฮ็ดนำหั่นน่ะ
แตกแล้วตุบเลย
ฮะ
มันจะแตกตุบตรงนี้
ยังแต่
แบบ
แตกแตกบ่ นักอีหลีนี่เนาะ
อืมข่อยว่าตัวนี้นี่สิอยู่บ่น้องหล่าข่อยว่าตัวนี้ <laughs> จะเอากระดาษได้อัดจะว่า
บ่อยู่รูปนี่ได้อยู่ได้
เอ อ
โอ้ย
เอาลองเบิ่งเอาตัวนี้
อ๋อ
จะว่าค่านี่เป เอฟ ซี บ่จัก
อะไร ยังอยู่เนาะตรงนี้ภาษาดินถมเนาะ
ผมผมอยู่
เนาะนี่สาสาดินถมตัวนี้
รุ่นนี้นี่เนาะแม่นบ่
รุ่นเลยรุ่นแตกเลย ตุบเนาะ
โอ้เอาแล้วปัดนกน้ำเขื่อนแตก
จก
บ่แห้งแล้วติเนาะ
อืม อืม
ปัดนกเขื่อนแตกก็ตุ้ย
ลองเลยเอาเบิ่งไปนำกัน
ผมผมผมเป็นอะไรอ่ะ
น้ำใน
อืม
เอาแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้เฮ็ดคานบ่ใช่ก็
เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดบ่ยังเฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดเฮ็ดที่มันตอนแรกมันเป็นของผมแหละ
โอ้
เป็นที่ที่ตรงนี้แล้ว
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
เพราะว่ามัน
โอ้
เขาเขาไปตัดตัดเป็นกระปิกระปิกก่อนนะนะ
โอ
ตั้ดตัดหลายก็เสียเป็นหลาย
สูตรเพิ่นได้นี่นี่เนาะ
อืม เฮ็ดสามข้างก่อนติ
เฮ็ดสามข้าง
<laughs>
ตัวนั้น
สมมุติเราโย่ไปตัดแป้งใส่ข้อมันเสียแป้งปกหลายเนี่ย
เออแม่นแม่นแม่นเนาะเออ
อืม
เหตุผลของเพิ่นคือสิ่งนี้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่นี่ก็คิดว่า มันสิเทรวดไปฮอดพุ่นเลยบ่ว่า ว่าที่ อ่าพื้นนะ
คือเลือดไปเขาถอเลยเนาะ
แม่
คือกันเนี่ย
เปลือกปูนอีกกันดิ
อืม เหลือข่อยว่าปูนพุ่นนี่เนาะ
เหลือบ่
เหลือบ่
ฮะ
เหลือบ่
หากอะไรอันเดียวนึงนะ
อะไรคำเดียวไง
แม่นบ่เนาะนี่
<laughs>
เพื่อสิเป็นห้องน้ำนี่ก็บ่ธรรมดาเนาะ
อืม
ห้องน้ำนี่ก็เปลืองคือกันนะพี่น้องเนาะใช้งบคือกันนะใช้งบหลายคือกัน
เพียง
เป็นหมื่นหมื่นกว่าผมจักเนาะ
แม่น
เป็นเห็นระดับนี้หมื่นกว่านะ
อ่า
เนาะ ประมาณนี้
เห็นเห็นเห็นใหญ่เลยเนี่ยสามหมื่น มีห้องอาบห้องถ่าย
แพงแพงแพงเนาะน่ะเนาะ
ระดับสามหมื่นอยู่นะถึงแล้ว
ยิ่งยิ่งของแพง คือเดี๋ยวนี้โอ้ยยิ่งยิ่งแพง
ประมาณนี้เนาะงามเลยเนาะประมาณ
โดย
เพราะว่า
ห้องถ่ายห้องอาบเนาะ
อ่าเจ้าอย่าว่าจังหน่อยตุชิดเราเห็นเราสิว่า
อ๋อ
สังแก้วว่ามั่งเฮ็ดใหม่อยู่ว่าพอเองอีกเนาะ
เอาเอาซ้อมมาเพิ่มอีกแล้ว
เออเอาซะว่าเพิ่มอีกว่ะ
บ่ บ่มากแน่นอนทางแก้วเนาะ
ว่าต่อได้แล้ว
มากแล้วเนาะ
เงินเงินก็เพิ่ม
เออ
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 ตัวนี้แล้วเนาะมันสิค้าตัวนี้แล้ว
งานออกเงินก็เพิ่มกันเออ
เออ
เพิ่ม
เฮ็ดบ่ได้คือกันบ่
เมื่อย เมื่อย
บ่มากนะพี่น้อง
เมื่อยนะ
เออเฮ็ดก็เป็นแบบสิเมื่อยๆ
เมื่อยแล้วเนี่ย
อืม
เงินบ่เพิ่มนี่คือโอ้ยเมื่อยแท้
งานก็ช้าๆแล้วงานก็เนาะแบบ
งานช้านะมันเมื่อย
เดือนหนึ่งก็บ่อยากเดินมาได้เนาะ
อ่า
เออ คันเงินถึงอะไรงานเดินเนาะ นี่แหละเพิ่นน่ะเงินมางานเดิน
เงินเงินบ่ได้งานบ่ว่า
เออ อืม
เมื่อยบ่
ถามเมื่อยบ่วะ
อืม อืม
แต่ใน การผสมปูนเนาะ
แม่น ธรรมดาอยู่ตื่มเพลงอีกที
แม่นบ่ มากเลยแม่นบ่
แม่น
ช่างแก้วบ่ซื้อนะช่างแก้ว โอ้บ่เกินน่ะแม่นแพงบ่นั่นน่ะ
เนาะ
เสียงกลางเนาะ
โดย
ไอ้นั่นเด้
เอา
ไป
แม่นบ่
ไปไปต่างหาก
เอาไปก็ยากอีกเนาะ
ไปก็ไปเนาะ
<laughs>
บ่มีรถเนาะ
เออ
เออ
ได้รถใส่รถแต๊กๆไปบ่แห้งไปไกลหน่อย
เลย
ไปจักได้อยู่นะ
อยากได้อยู่บ่
ได้
เอ้าเนาะนักเรียนที่
เพราะว่า
สะดวกสบายเนาะ
ไปไกลก็เฮาก็ใส่รถแต๊กเอาไปเนาะ
เอารถไถเนาะ
โอ้ยพอดีแล้วคือว่าได้ยินข่าวว่ามื้ออื่นนี่ สิ ได้เงินก้อนโตนี่พอดีซื้อเลยเนาะ
เอาเอาใส่
<laughs> ฮะ
ใช่เนาะ
เออยันว่าสิซื้อเลยวะ
แม่นๆๆ
ยัง ยังจะไปจ่ายค่ารถเขาอีกวันนะ
อืมค่ารถ
ค่ารถไปมื้อเมื่อไหร่ก็ยังบ่ได้จ่าย
อืม
บ่จิตยังบ่ได้จ่ายเพิ่นเลย
อ่าจิตเนาะลืมเนาะบ่จิตลืมทวง
เอา อย่างหวานนี่เนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ย
เรา
อืม
เราเราเว้าวัน
สรุปมื้อนี่ขายดินนี่ไปใช้หนี้บ่
แต่นี่
โอ้
บ่จิตน่ะ
บ่น้ำปั่น
บ่จิตได้แต่น้ำปั่นกล่องหนึงก็พอนะบ่จิต
เออ เฮาก็จักแบบสี่จักตุกจักใดก็พอดอกเนาะเออ
โอ้ย
<laughs> เอาก็เลยได้แบบสี่ได้มื้อนี่เนาะขายปุ๊บแล้วแบบสี่มาเลยได้ เออ
เจ้าเจ้ามาเลยนะ
ฮะ
เจ้ามาเลย
โอ้ยข่อยเอามาก่อนอีกแล้วเนาะ
เราก็ยัง คอยจ่ายอยู่ว่ะเออื
<laughs> อ ม
เจ้ามาแล้วคอยจ่าย
เลย พอแต่ว่าทางนี้สิแล้วแล้วพี่น้องเนาะ
บ้านเลยติ
อ่า
เอาดีเนาะเบิ่งไปนำกันคุยกันไปโยกหัวกันไป
เอ้ เต็มแล้วคันนี่
ก็ คือเว้าเนี่ยพี่ ถามเรื่องงบน่ะคือ
เพื่อความ
คือเว้าเนี่ยมันบ่ปัญหาดอกบ่เพียงมี
อ่า
อ่าถ้าหากว่าเอองานนำบ้านนำเมืองนำเรือนบ้านเฮานี่เนาะ
เนาะ
เฮาก็ขี่ใช้รถไถไป อ่าหนึ่งมาคือ อ่า น้องๆเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็สะดวกสบายขึ้นเนาะ
แม่นๆน้องจ้อยเป็นแฮ่งคนน้อยครับเนาะ
ไปเนาะ
อืม
อ๋อขับโม่เขาจะว่าไง ต้องต้องได้ ถ้ามีโม่ต้องใส่ผู้หนึ่งแบบกล้ามที่ทึกเลยนะ
เอ้า
อืม
เอาขับโม่เลย
แม่นซิบ่
โอ้โธ่
ยากคือกันบ่นี่
มันมีมวยผู้ขับโม่ก็ บ่รอดแล้ว
โอ
อ้าวบ่อยากได้คิดว่า
้
ตั้งไว้แล้วก็เปิดอย่างเดียว
บ่แล้ว
อืม
เปิดเวลาเขาเขาปิ่นเขาถอกแน่
ต้องให้แพ้ให้แพ้มันบ่
มัน สิมันเป็นสอบหนึ่งหินอีกทรายอีกมันต้อง
อืม
แบบกล้ามที่ใหญ่นิดหนึ่งนะ
นักกว่าตัวนี้
ปิ่นปิ่นโม่
เอ่อคะแนนคะแนนแบบอัน
ระบบให้ให้
ทีมงานพ่อแก้วนี่ต้องสองคนเนาะมันมีแต่คนใหญ่
มันมันสบายในการผสม
เลย
ๆเออ
แต่การงองอ
อ่า
งอเลย
โอ้ตัวนี้เนาะนี่เนาะ
เลย เอา เอาเห็ดเทื่อสอบบ่ได้ต้องเฮ็ดเทื่อเทื่อละครึ่ง
อืม
คนสำนี่เฮ็ดเทื่อละครึ่ง
อืม
ครึ่งสอบ
แล้วก็ซ้ำๆกันกับแฮงเนาะ
เดี๋ยวจะเองเออ
แต่ก็อยากได้อยู่
เอา สมมุติว่าครึ่งสอบเนาะมันมีหินอีกเด้หิน
<laughs>
เออ
หินก็ประมาณอยู่แปดถังแปดถังนี่อ่า
อืม
อืม
มันมันหมุนกันเด้ แต่ถังเป็นเก้าถังทรายทรายก็หกถัง
อืม
บวกเขาก็กระปูนอีกมันนัก เกือบ เจ็ดหกเจ็ดสิบโลเลยเจ้า
อืม
หมุนแล้วมัน
เอ่อทางที่ดีเด้อซะ
นะ
ทางที่ดีเอาเอาดือบ่เอา สมมุติว่าสมมุติว่าเป็นไปได้
ได้ ได้ได้ก็เอา
เออ
ได้บ่ได้บ่ได้ก็บ่เอา
เออแม่นกว่าแม่น
มันหนักได้
เออ
นักเนาะอื
หนักหนัก
ม
มันต้องได้ใส่ปูกับกำใหญ่นึง
อืมจะต้องจ้างกันพนักงานแบบ มาเสริมเนาะ
บ่อันนี้น่ะคือเขาเจ้าเฮ็ดให้มันรวดเร็วเนาะ
เนี่ย
รวดเร็วในการงานหน้างานซะ
มันมีมีแบบ
โดย
ม่วงทั้งสองตัวมันมีใส่ใส่ระบบอะไรมันคล้ายๆอ่อนนะเวลาปิดพวงมาลัยมัน
อืม
เออ
ปิดพวงมาลัยขับนะ
อ๋อ
ขับมัน
มีบ่แบบนี้
มีมีกัน
เอาขอยมาเบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้เพิ่นสิแล้วป้าได้นี่พี่น้องเนาะ
หนักเนาะหนัก
นี่เทคานเพิ่นก็เนาะ
เนาะก็คือ
อ๋อสาม
บ่ได้ มีน้ำตาก็
สามคาน
บ่ทางนั้นพี่น้อง
อ่ารุ่นตีนจันเลยอันนี้เนาะ
ต่างมีเนาะแต่เนาะ
ลงมา
อืม
ไม่เป็นห่วงนะน้อง
รุ่นอัตโนมัติเลยพี่น้องเนาะ
ไม่ต้องเป็นห่วง
ครับมันน่ะเฮือนคานใหญ่เด้อค่ะ
อืม
แม่นเฮือนคานใหญ่มัน
คานสุดท้ายเนาะ เคียงเคียงแต่ง
ครับดี
คานสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยเอาสู้ๆสู้
เลี้ยงแต่ง
ๆนี่
มีโมดีมี อะไรอยู่ดีดีประหยัดเรื่อง
อ่ะ แต่งเลยเนาะ
อืม เอาพี่น้องเนาะ
ไปเลย
คือว่าสำเร็จแล้วเนาะเทคานมีแต่ทาคานแห้งแล้วบัดนี้เนาะ
อ๋อนะ
โอ้โอเคโอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องพัดไซก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเนาะให้ทาง อ่าบ่าวจิตตัวทางไอจิตเพิ่นถ่ายต่อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องพัดไซก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยล่ะพอคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ อ่าคุยเล่นหัวกันไปพี่น้องเอ้ยโดยสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี